สวัสดีค่ะเพื่อนๆแม่บ้านบ้านๆค่ะ แม่บ้านพามาชมนี่นะคะ กวักพระพรหมด่างนะคะ เนื่องจากว่าฤดูร้อนนะคะ แล้วก็ทีนี้นี่ แบบ อากาศมันร้อนนะคะ ต้นกวักพระพรหมด่าง ใบของเขามันจะพับ มันมันจะไหม้นะคะ มันแบบมันจะลวกแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ อันนี้ก็คือแบบว่าใบด่างน้อยใบนี่นะคะ เป็นอย่างนี้เลยนะคะ บางอันบางหลอดนี่ก็คือไม่กลางเลยนะคะ เนาะ แม่บ้านก็เลยถือโอกาสเปลี่ยนเครื่องปลูกให้เขา ให้มันโปร่งขึ้นนะคะ แล้วทีนี้มันมีอยู่หลายต้นเลยทีเดียวที่มันเป็น แม่บ้านแม่บ้านก็เลย เปลี่ยนลงกระถางใหญ่ไปเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เปลี่ยนลงกระบะใหญ่ไปเลยนะคะ นี่ เนาะแล้วเครื่องปลูกที่ใช้ก็คือแบบโปร่งเน้นโปร่งไปเลยนะคะเพื่อนๆเนาะ ใช้เป็นหินภูเขาไฟ หินภูเขาไฟเพอร์ไลท์นะคะ แล้วก็พวกใบก้ามปู พีทมอสแล้วก็จะมีเปลือกสนนิดหน่อย นะคะ ตอนนี้ก็คือ พวกหน่อไม้อะไรของเขาเงี้ยก็น่าจะดีขึ้นค่ะเพื่อนๆนี่ เนี่ยแต่ก่อนนี่หน่อไม้ของเขาตรงนี้ มันจะเป็นแบบเน่าเลยนะคะ เป็นแบบดำๆใบไม่กลางเลยนะคะ นี่ค่ะ เป็นแบบคล้ายๆแบบอย่างนี้ค่ะ นี่ เนาะพอแม่บ้านเอาลงอันนี้แล้วนะคะ รู้สึกว่าอ่ะ หลอดใหม่หนอหลอดใหม่อะไรของเขาก็คือดีขึ้นนี่เพื่อนๆเห็นไหมนี่ นี่นะคะ ดีขึ้น เนาะ จริงๆแล้วเวลาเราไอ้นี่ไปเรื่อยๆนะคะ เครื่องปลูกของเรามันอาจจะ หมดหรือเสื่อมสภาพนะคะ อันนี้ใบใหม่ของเขาออกมาก็คือสวยจึ้ง มันอาจจะเสื่อมสภาพค่ะเพื่อนๆ หรือมันอาจจะแบบว่ามีความชื้นสะสมนะคะ กลายเป็นแบบเชื้อราสะสมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ให้เราเปลี่ยนนะคะ ให้เราเปลี่ยนเครื่องปลูกเนาะ เปลี่ยนเครื่องปลูกนี่ค่ะ แม่บ้านก็ลองลองเอาลง ลองเอาลงทั้งหมดสี่ต้นห้าต้นนะคะ สองกระบะนะคะ เนาะ แล้วเดี๋ยวทีนี้เนี่ยมันได้ผลดีแม่บ้านก็จะเริ่มไล่เปลี่ยนกระถางอื่นด้วยแล้วนะคะ จะเริ่มเปลี่ยน จะเริ่มเปลี่ยนกระถางอื่นเนาะ นี่กระถางนี้ก็เนี่ย ดู แล้วหลอดใหม่อะไรของเขาดูค่ะเพื่อนๆนี่ เออ อันนี้ก็คือเป็นหน่อใหม่เป็นอะไรใหม่นะคะ แล้วเขากลายเป็นแบบใบแบบอย่างเงี้ยนะคะ เนาะ แม่บ้านก็เลยเดี๋ยวจะไล่เปลี่ยนให้หมด เปลี่ยนเครื่องปลูกใหม่ให้หมด เนี่ยค่ะ จริงๆต้องตัดออกแม่บ้านก็ไม่ค่อยได้มีเวลาดู นะคะ เนี่ย ไล่เปลี่ยนให้หมด เดี๋ยวอันนี้จะไล่เปลี่ยนให้หมดเนาะ อันนี้ก็เป็นเขียวจากแม่ด่าง ลูกออกมาก็มีด่างบ้างเผือกบ้าง แต่ใบของเขาก็คือเสียด้วยอากาศหน้าร้อนด้วยค่ะ นี่ค่ะ นี่แม่บ้านก็กำลังแบบ ไอ้นี่อยู่นะคะเนาะ กำลังปรับเปลี่ยนใหม่นะคะอ่าเครื่องปลูกที่เราว่ามันดีอยู่แล้วแต่ว่าทีนี้เนี่ย มันเมื่อเราใช้ไปนานๆอาจจะเสื่อมสภาพเนาะอาจจะมีความชื้นสะสมกลายเป็นเชื้อโรคเชื้อราค่ะ เนาะนี่ร้านนี้แม่บ้านจะพามาดูนี่ค่ะ บุษราคำ เพื่อนๆเห็นหน่อบุษราคำไหมนี่ บุษราคำที่แม่บ้านว่าแม่บ้านตัดเตือนเนาะนี่เพื่อนๆเห็นไหมนี่ ตรงเนี้ยค่ะเดี๋ยวนะคะเห็นไหม ตรงนี้เป็นรอยตัดนะคะแม่บ้านก็เอาแผ่นพลาสติกนะคะเอาแผ่นพลาสติกเสียบไว้ตรงนี้เนาะ แล้วรอบๆนี้เขาก็จะมีเขามีหน่อนี่ค่ะ หน่อแรกเขาขึ้นมาแล้ว ทำไปเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดนะคะเพื่อนๆเนาะ เดี๋ยวเราก็รอลุ้นหน่อต่อๆไปค่ะเพื่อนๆจะมีหน่อแทงขึ้นมาอีกไหม น่าจะมีขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ เนาะ แม่บ้านว่า น่าจะมีขึ้นมาเรื่อยๆ อืม น่าจะมีขึ้นมาเรื่อยๆค่ะ โอเคค่ะวันนี้แม่บ้านพาเพื่อนๆชมแค่นี้นะคะ เดี๋ยวแม่บ้านจะไปเที่ยวใต้นะคะเดี๋ยวจะลงคลิปเที่ยวใต้เดี๋ยวจะรีวิวโรงแรมอะไรให้ดูด้วยนะคะเผื่อมีเพื่อนๆคนไหนสนใจ อยากจะไปเที่ยวอะไรอย่างนี้นะคะเนาะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้แม่บ้านก็ ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณมากนะคะที่ติดตามนะคะขอบคุณมากที่รับชมค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ